รีวิวเครื่องลอกลาย AIMO นะคะสำหรับงานสักโดยเฉพาะเลยตัวนี้เป็นตัวใหม่ แต่ว่าไม่รู้ใหม่ล่าสุดไหมแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ส้มใช้ตัวนี้อยู่นะคะ เป็นแบบไร้สายนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องเสียบสายเวลาที่เราจะใช้งานนะคะ ก็คือว่ามันจะมีสายเป็นสาย Type C มาให้ คือสมมติถ้าชาร์จแบตแล้วแบตมันเต็มก็คือสามารถที่จะพกพาไปไหนมาไหนก็ได้นะคะอันนี้มีเลอะมีเลอะนิดนึงด้วยเดี๋ยวเรามาสอนวิธีการใช้งานแบบคร่าวๆก่อนนะคะ อันนี้มันสามารถต่อคอมต่อคอมใช้ได้แล้วก็ใช้แอปพลิเคชันใน iPad ได้นะคะ ไม่รู้ในในโทรศัพท์ก็ได้ใช้ได้เดี๋ยวส้มใช้แต่ทีนี้แหละเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเปิดเครื่องก็คือว่าตอนที่เราซื้อมานะคะอันนี้มันจะมีกล่องมาให้แล้วก็มีคู่มือการใช้งานอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็มีซองนี้มีซองเอาไว้ใส่ฝุ่นเอาไว้ใส่กันฝุ่นนะคะอันนี้เก็บเก็บไว้ก่อนอันนี้เป็นรุ่น T ศูนย์ แปด F S นะคะ เดี๋ยวเรามาลองนี่กดปุ่มนี้ กดปุ่มค้างครั้งหนึ่งขึ้นสีแดง เดี๋ยวนะ แล้วทีเนี้ยตรงเนี้ยมันจะสามารถที่จะเปิดตรงนี้ น้องกดพร้อมกันตรงนี้นะปึ๊บ จะมีอยู่ข้างในตรงนี้ แล้วเราก็จะเอากระดาษ กระดาษที่ใช้จะเป็นกระดาษฟิล์มนะคะ กระดาษเป็นกระดาษลอกลายแบบฟิล์มที่ไม่ใช่แบบกระดาษนะคะ ไม่ใช่แบบเออช่างสักจะรู้กันนะ เอาใส่เข้าไปตรงนี้ปึ๊บนี่นะคะ จะใช้เป็นกระดาษลอกลายแบบฟิล์มแบบนี้ จะเป็นสีออกแบบเหลืองๆแบบนี้ค่ะ จะมีหลายยี่ห้อนะคะ ถ้าเป็นแบบฟิล์มแต่ส้มจะใช้ของ อันนี้น่าจะเป็นของ Elite ของ Elite มันเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาแยกให้ดูอีกทีว่าแต่ละแบบอะคือความ ประสิทธิผลประสิทธิภาพของมันเป็นยังไงนะคะ เพราะว่ามันแตกต่างกัน เนี่ยเราจะเอากระดาษกระดาษลอกลายแบบฟิล์มมันจะมีซับในของมันทิ้ง ทิ้งไปเลย แล้วก็เราจะตัด ตัดกระดาษในส่วนที่เป็นสีเหลืองนี้ออกเพื่อมาใส่ตรงนี้นะคะ จะมีแบบทั้งทั้งเปิดทั้งปิดเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูทั้งสองแบบว่ามันใช้แบบไหนนะคะอันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะแกะ เอาเอาซับในตรงนี้ออกก่อนปึ๊บไม่ได้ใช้แล้วเราก็มาตัดกระดาษในส่วนที่เป็นข้างหลังแบบนี้นะคะ นี่เราลงใกล้ๆตัดตัดตรงนี้ ตัดอย่าให้มันโดนขอบสีน้ำเงินตรงนี้เว้นขอบไว้นิดนึง ปึ๊บ นี่อ่ะตัดไปแล้วนี่ มันจะเหลือเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้เลย นี่แล้วเวลาเราใส่เครื่องนะคะ นี่นะ มันจะใส่ได้สองแบบก็คือว่าเราต้องกดตรงนี้ กดสองปุ่มตรงนี้ปุ๊บแล้วเอาออก นี่ใส่เข้าไปให้มันขอบให้มันโดนตรงนี้ แล้วเราก็กด นี่มันจะดูดพอมันดูดกระดาษไปแล้วมันจะขึ้นสีเขียวอย่างนี้นะคะ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะคะ ก็คือเปิดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ใส่เข้าไปให้ตรงขอบ อันนี้วิธีที่สองก็คือนี่เอาออกมาก่อน ปิดเข้าไป แล้วเราก็ทำเหมือนเดิม แต่ว่า เราใช้กระดาษตัวเนี้ยใส่เข้าไปเลย ให้มันตรง แต่ในขอบมันย่น กระดาษขอบมันไม่ค่อยดีตัวนี้เก็บไม่ค่อยดีนะคะ มันชื้นเหลืออันเดียวด้วย นี่เราเขี่ยเข้าไปอย่างนี้เลยก็ได้ ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยแล้วแล้วมันก็จะดูดเข้าไปเลย แบบนี้ ถ้ามันดูดขึ้นแล้วนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ คือมันจะดึงไม่ออก มันจะดึงแบบ ไม่ออกอะเพราะว่ามันมันดูดเข้าไปแล้ว มันจะขึ้นสีเขียวตรงนี้เลย อันนี้นะคะจะเป็นแอปที่เราติดตั้งนะคะ ก็คือว่าในในคู่มือที่เขาให้มา มันจะมีบอกอยู่ว่าให้เราโหลดแอปอะไรนะคะ นี่มันจะเป็นตัวนี้เลย อันนี้เราข้ามขั้นไปเลยนะ ลองไปดูในคู่มือดูนะคะ อันนี้จะเป็นแก้ไขรอยสัก อันนี้เป็นตัดรอยสัก ก็คือสมมติถ้าทำงานเต็มหลังอ่ะ มันจะมี option ในการตัดแบ่งนะคะอ่าเรามาทำอันนี้ เลือกรูปภาพเพิ่มเติมไม่ต้อง อ่ะ เรามาเลือกรูปกันก่อนนะคะ เอารูปไหนเอารูปนี้กับรูปนี้ รูปนี้แล้วกัน เนี่ยรูปไหนดีวะ อ๋อ รูปนี้แหละ อืม เป็นอย่างนี้ เราสามารถกำหนดขนาดได้นะคะ ตัดขอบได้อะไรได้มันจะมี มันจะมีเนี่ยฟังก์ชันให้เราเลือกนะคะนี่อันนี้เดี๋ยวเราตัดขอบก่อน เราเข้าไปที่ฟังก์ชันตัดขอบตัด ติ๊กถูกนี่มาฟังก์ชันตัดเมื่อกี้นะ ตรงนี้นะ ขยับขยายอะไรได้นะคะ นี่ส่วนตัวนี้เราก็ขยับมาสำหรับคนที่ทำพวกงานญี่ปุ่นอะไรพวกนี้แล้วอยากจะให้เป็นให้รูปมันเป็นเส้นนะคะ มากดที่คำว่าสายโอนตรงนี้ได้นะคะ เนี่ยมันจะมีให้เลือก มีแบบให้เลือก แต่ความจริงส้มจะไปปรับในนอกแอปอีกทีนึงนะคะ ให้มันให้มันเหลือแต่โครงอย่างเงี้ย มันจะง่ายกว่า เดี๋ยวจะมาสอนอีกทีนึง แต่ว่าเอาแค่นี้ก่อน แล้วทีนี้เราก็จะกดปริ้นตรงนี้ สีฟ้าปึ๊บ ทีนี้เราต้องมาแก้ไขตรงเนี้ย อันนี้ส้มไม่ค่อยถนัดเลย แต่ว่าเพราะว่าปกติจะใช้ในคอม อันนี้จะเป็นใน iPad เวลาปรับในคอมมันมันเข้มอะไรพวกนี้มันปรับง่ายกว่านะคะ แต่ว่าสำหรับส้มนะ แต่สำหรับคนอื่นถนัดอันนี้ก็แล้วแต่คนนะคะ อันนี้ต่อต้านริ้วรอย ปิดอ่อนแอตึ๊ดๆเดี๋ยวเดี๋ยวส้มจะเลือกเป็นแบบนี้เลย ต่อต้านริ้วรอยก็เป็นปิด ลึกซึ้งเข้มข้น อันนี้ลองอันนี้ก่อนนะ ไม่รู้มันจะออกเป็นไง แต่ว่าลองกดพิมพ์ดู นะ มาดูอันนี้ แล้ว ว่าเป็นแบบไหนโอ้ นี่นะคะ นี้นะคะจะเป็น ที่รูปที่เราเลือกเมื่อตะกี้นะคะ เราเลือกมาปุ๊บปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ แต่คือทุกคนจะต้องลองไปเล่นดูนะคะ ว่าการการที่เราจะเลือกไอ้ตั้งค่าความละเอียดอะไรก่อนที่เราจะปริ้นอ่ะเราต้องไปลองฝึกเล่นลองฝึกอะไรดูก่อนนะคะ เพราะว่า แต่ละรูปแต่ละลายมันไม่เหมือนกันนะคะ ความเข้มความอ่อนอะไรเงี้ย สมมติถ้าเราเลือกให้มันสว่างมากอ่ะ มันก็อาจจะจางได้ สมมติถ้าเราเลือกเข้มในที่มันพอดีแล้วอ่ะ มันก็จะออกมาเข้ม แต่อันนี้มันเป็นกระดาษของยี่ห้ออีปกติส้มจะใช้ของโพไซดอนแต่ว่ามันหมดแล้วค่ะ ของโพไซดอนน่ะเหมือนรายละเอียดตรงช่วง texture ตรงเนี้ยมันมันจะไม่ไม่โปร่งมาก คือหมายถึงว่ามันจะดูรายละเอียดจะดูเข้มเข้มกว่านิดนึง เป็นแบบนี้ แล้วเวลาแปะคือมันแปะติดดีด้วยนะ แต่ว่าต้องลองต้องลองไปศึกษาดู ถ้าท่านใดสนใจที่จะซื้อเครื่องลอกลายตัวนี้นะคะ ลองทักมาถามส้มหลังไมค์ได้นะคะ เพราะว่ามันมันมีหลายที่เลยที่ที่ส้มลองศึกษามาดูราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ว่าส้มมาซื้อกับที่รู้จักก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ แต่สำหรับคนที่มียอดผ่อนมียอดผ่อนในแอปส้มแอปอะไรอย่างเงี้ยส้มก็แนะนำได้นะ เพราะว่าราคามันก็อย่างว่ามันแตกต่างกันออกไปแล้วแต่คนขายแล้วแต่ว่ามีประกันไหมอะไรไหมนะคะ อันนี้ อันนี้พี่เขาก็รับประกันให้ส้มนะคะ ใช้ดีใช้ดีช่างสักซื้อไปใช้ก็ถือว่าโอเคนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรยังไงก็ทักมาสอบถามได้นะคะ เพราะว่าส้มเจอปัญหาเยอะอยู่ ตอนแรกๆ แต่ว่าตอนนี้คือเข้าใจกับมันแล้ว เราต้องทำความเข้าใจกับมันนะคะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามีไว้มันก็โอเคนะคะ สุดยอด